ดีใจด้วย ถ่ายบัตรเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูเวลากันว่าตอนนี้กี่โมง ไหนนะเวลา 5:20ค่ะ <laughs> ไปตั้งแต่9โมง น่าจะก่อน9โมงซะด้วยซ้ำ สถานการณ์ข้างในตึงเครียดมาก แล้วก็ข้างๆก็ถามตลอดว่า หนูคิวที่เท่าไหร่คะ น้องครับ น้องคิวที่เท่าไหร่ น้องมาตั้งแต่กี่โมง คนเยอะมาก ก็คือถ้าจะไปอำเภอเมืองสระแก้วนะคะ ไปทำบัตรประชาชนหรือบัตรประชาชนหมดอายุเนี่ย 10โมงเนี่ยต้องรอคิวบ่ายแล้วนะคะ ก็ ฝาก ท่านผู้ใหญ่ดูแลให้หน่อยค่ะว่า ประชาชนเขาก็เร่งรีบในชีวิตประจำวันเหมือนกันไม่ ต้องรีบไปทำงานนะคะ รอ2ชั่วโมงครึ่งหรือว่า2ชั่วโมงตรงอย่างเงี้ย มันก็ช้าเกินไปสำหรับคนที่เขามาไกลๆอะค่ะ คือ 10โมงตรงเนี่ยต้องรอคิวบ่ายแล้วอะค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ได้ไปทำพาสปอร์ตแล้ว ดีใจจังเลย บ๊ายบาย